หยิบกับแกล้มของคุณไม่พร้อมแล้วมากินคู่ไปกับเล่าเข้มครับ เล่าเข้มวันนี้นะคุณผู้ชมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหมูเด้งตึงกระดึงตึงดึงเด้งกระเด้งกระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งนะฮะก็ฝ่ามาทุกกระแสนะครับขึ้นกันอยู่ใน ฟีดของทุกท่านต้องได้เคยเห็นหมูเด้งแน่นอนเนาะหมูเด้งกับเจ้าลูกฮิปโปนะสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เขาเขียวเนาะที่ดูไปดูมาก็คล้ายกับก้อนของ ขาหมูบางรักวิ่งได้นะแล้วก็โชว์อาการเกี้ยวกาดกัด ดิ้นไปดิ้นมาครับเด้งสมชื่อนะโดยหมูเด้งเนี่ยเป็นลูกของคุณแม่โจนาแล้วก็คุณพ่อโทนี่นะครับโดยมีพี่ของเขาคือเจ้าหมูตุ๋นนั่นเองอยู่ในขาหมู and the Gang นะครับเราไปติดตามเพจกันได้นะก็สนุกสนานนะครับเป็น แฟนคลับเยอะมากช่วงนี้นะส่วนนี้เราก็เลยพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกันว่าเจ้าหมูเด้งเนี่ยมันเป็นตัวอะไรนะครับแล้วก็เวลาทุกท่านได้ดูข่าวหรือติดตามความน่ารักเนี่ยจะได้มีความรู้นะฮะไม่อายเขานะครับไม่อายเขาไปเริ่มจากเรื่องที่1นะคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าหมูเด้งเนี่ยมันเป็นฮิปโปใช่ไหมครับฮิปโปนะฮิปโปคำว่าฮิปโปหรือฮิปโปโปเทมัสเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยนะครับมันเป็นคำมาจากคำสองคำนะภาษากรีกนะคือคำว่าฮิปพอสนะครับแล้วก็คำว่าโพเทมอสนะครับฮิปพอสแปลว่าม้าแล้วก็โพเทมอสแปลว่าแม่น้ำนะรวมกันฮิปโปโปเทมัสนะครับก็คือ ม้าแม่น้ำนะหรือม้าน้ำนะครับ อ่ะคำว่าฮิปพอสนะถ้าเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะรู้จักตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าฮิปโปกิฟนะก็เป็นครึ่งของฮิปพอสคือม้ากับกิฟฟินนะครึ่งม้าครึ่งกิฟฟินนะครับส่วนอีกคำหนึ่งไอ้โพเทมอสนะครับเคยเรียนมาแล้วอาจจะเคยเห็นคำนี้โดยไม่รู้ตัวนะกับคำว่าเมโสโพเทเมียเมโสแปลว่าตรงกลางโพเทเมียคือโพเทมอสคือแม่น้ำซ้ายขวามีเมืองอยู่ตรงกลางก็คือเมืองที่อยู่ระหว่าง2แม่น้ำคือแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสนะครับนี่นะการเอาไปใช้นะภาษานิดนึงนะ ซึ่งในปัจจุบันนะฮะฮิปโปเนี่ยมันก็มีอยู่2ชนิดนะครับที่ยังเหลืออยู่เนาะก็คือเจ้าฮิปโปตัวใหญ่นะหรือชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Hippopotamus amphibius นะครับแล้วก็เจ้าฮิปโปแคระนะ pygmy hippo นะฮะชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ Choeropsis liberiensis ซึ่งไอ้เจ้าฮิปโปตัวใหญ่เนี่ยก็อย่างที่เรารู้จักกันดีเนาะตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆอ่ะเป็นเด็กเล็กๆเนาะกับเจ้า คุณแม่มะลิเนาะซึ่งตอนนี้เป็นฮิปโปที่มีอายุยืนที่สุดในประเทศไทยนะเพราะแม่มะลิเพิ่งฉลองวันเกิดไปนะครับเมื่อเดือนกันยาเนี่ยนะครับกับอายุ59ปีนะซึ่งบอกอายุขัยเฉลี่ยของฮิปโปอยู่ที่ 40-50 ปี แม่มะลิทะลุมาแล้วทะลุกราฟมาแล้วเลยมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเขาดูแลกันมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วแม่มะลิเนี่ยก็ให้ลูก เนาะกับสวนสัตว์ในประเทศไทยมาแล้ว10กว่าตัวนะครับคลอดลูกมาแล้ว10กว่าตัวเนาะซึ่งเจ้าฮิปโปขนาดใหญ่เนี่ยหรือเจ้าฮิปโปปกติเนี่ยนะฮะน้ำหนักตัวนะอยู่ประมาณตันกว่าตัน2นะครับในขณะที่เจ้าฮิปโปแคระเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ100-200โลเท่านั้นเนาะก็หนักต่างกันมากนะครับต่างกันมากฮิปโปแคระก็มีความยาวนะหัวถึงท้ายเนี่ยประมาณเมตรหน่อยๆนะครับแล้วก็สูงเนี่ยเกือบเมตรประมาณ90เซนนะครับก็เรียกว่าตัวขนาดพกพากระทัดรัดนะแต่หนักนะเนื้อแน่นเนื้อแน่นนะถ้าทีนี้นะครับฮิปโปนะที่ชื่อภาษาอังกฤษมันคือเป็นม้าน้ำใช่ป่ะม้าแม่น้ำนะแล้วจริงๆแล้วฮิปโปเนี่ยมันเป็นม้าหรือเปล่ามันเป็นญาติกับม้าหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นญาติกับหมูหมูหวานหมูตุ๋นหมูเด้งนะครับถ้าให้เทียบแล้ว ถ้าให้เทียบความใกล้ชิดนะทางสาแหรกเนี่ยทาง พงศาวลีมาแล้วเนี่ยนะครับสาแหรกวิวัฒนาการนะก็คือพวกนี้มีความใกล้เคียงกับหมูมากกว่าม้าเอารู้ได้ยังไงนะฮะปกตินะครับในพวกสัตว์กีบเนี่ยสัตว์กีบเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือ Perissodactyla ก็คือสัตว์กีบเดียวนะว่าจะเป็นกีบเลขคี่อ่ะ1กีบ3กีบนะฮะกับ Artiodactyla หรือสัตว์กีบคู่นะพวก2กีบ4กีบนะฮะอ่ะสัตว์กีบเดี่ยวมีใครบ้างมีม้าลาม้าลายแรดนี่แรดมี3กีบแล้วก็ทาเปียก็คือสมเสร็จนะครับพวกนี้เป็นสัตว์กีบคี่ซึ่งสัตว์กีบคี่ในปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ17ชนิดนะฮะแล้วก็เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ด้วยเนาะอย่างพวกแรดพวกสมเสร็จพวกนี้นะครับก็มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์นะซึ่งในกลุ่มสัตว์กีบคู่เนี่ยมีใครบ้างนะก็มียีราฟมี วัวควายนะฮะพวกนี้ อูฐ กวางเนี่ยพวกนี้มีกีบคู่เนาะมี2กีบนะครับแล้วก็ฮิปโปนี่มี4กีบนะแล้วก็หมู นะ คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าไอหมูมันอยู่กลุ่มเดียวกับฮิปโปเป็นพวกสัตว์กีบคู่ในขณะที่ม้าเนี่ยมันอยู่กลุ่มสัตว์กีบเดียวนะครับก็ถ้าพูดตรงๆว่า มัน ใกล้เคียงกับหมูมากกว่าแต่ว่างานบรรพชีวิน งานศึกษาเขาเริ่มศึกษากันมาเรื่อยๆศึกษากันมาเรื่อยๆแล้วเขาพบว่า ญาติสนิทที่สุดของฮิปโปคือใครรู้ป่ะ วาฬหรือปลาวาฬนะหรือพวกโลมานะครับเขาศึกษาพบว่าหลายๆอย่างมันเหมือนกันโครงสร้างหลายๆอย่างเหมือนกันผิวหนังมีความหนาเหมือนกันนะครับมี ลักษณะทางเดินอาหารคล้ายๆกันนะมี การพวก DNA หรือยีนที่สังเคราะห์โปรตีนเนี่ยที่ใกล้เคียงกันนะครับต้องบอกว่าฮิปโปกับวาฬ เป็นญาติที่มีบรรพบุรุษร่วมกันมา บางท่านจะบอกเอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอหน้าตามันเหมือนกับไอ้นี่มากกว่าเลยนะพยูนน่ะ เนาะถ้าตัดขาออกเนี่ยตัดขาเติมหางออกเนี่ยฮิปโปก็คล้ายๆกับพยูนเนาะต้องบอกว่าพยูนเนี่ยไกลเลยพยูนยิ่งหนักเลยนะครับพยูนเป็นญาติกับช้างคุณผู้ชมพยูนเป็นญาติกับช้างกลุ่มโพบาซิตพวก อีกอันนึงเลยนะครับคนละกลุ่มเลยนะไกลกันเข้าไปใหญ่นะฮิปโปเป็นญาติกับวาฬ ฮิปโปนะฮะทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะทั้งแบบแคระทั้งแบบปกตินะแบบ common เนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะก็มี หน้าป้านกว้างตัวกลมคล้ายกับถังนะครับผิวหนังหนานะชอบอาศัยอยู่ในน้ำในตอนกลางวันนะตอนกลางวันจะหลบร้อนอยู่ในน้ำนะครับก็ขึ้นมาหากินตอนกลางคืนนะครับขึ้นมากินหญ้ากินกกกิน ผลไม้รากไม้นะครับในตอนกลางคืนในช่วง ผีตะวันอ้อมช่วงพลบค่ำนะครับก็ขึ้นมา ถึงแม้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีผิวหนังที่หนาเด้งดึงเด้งดึงเนี่ยแต่ผิวหนังพวกมันเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับบอบบางในที่นี้หมายถึงว่า มันพร้อมที่จะสูญเสียน้ำได้เสมอเลยถ้ามันขึ้นมาจาก ผิวน้ำนะครับทำให้ ฮิปโปเนี่ยเลือกที่จะใช้ชีวิตในตอนกลางวันเนี่ยอยู่ในแหล่งน้ำอยู่ในโคลนอะไรมากกว่าเพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียน้ำนะฮะทีนี้มันมีตำนานอยู่ไว้คุณผู้ชมมีตำนานอยู่ว่า คนอียิปต์โบราณเนี่ย มาเห็นฮิปโปมามันบอกฮิปโปมันอยู่แถวๆนะแถวๆอียิปต์นะแถวๆแม่น้ำไนล์นะก็จะมีเทพบางองค์ที่เป็นฮิปโปนะครับบอกว่าฮิปโปบางตัวที่มันอ้วนนะที่มันป่วยเนี่ยมันมักจะขึ้นมานะครับมันมักจะขึ้นมาแล้วก็ไปเอาต้นกกอ่ะไปเดินในดงต้นกกต้นอะไรเงี้ย นะให้มันแทงตัว เพื่อที่จะ ระบายเลือดออกมานะเพื่อที่จะระบายเลือดออกมาเพื่อที่จะรักษาอาการป่วยของเจ้าฮิปโปนะครับ ทีนี้มันก็อาจจะเป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากความสับสนก็เป็นได้นะ อย่างที่บางท่านทราบบางท่านอาจจะไม่ทราบก็ทราบไปพร้อมๆกันนะว่าฮิปโปเนี่ยมีเหงื่อเป็นสีแดงนะครับมีเหงื่อเป็นสีแดงนะบางทีเราก็เรียกว่าเป็น blood sweat ก็คือเหงื่อเลือดนะเหงื่อเลือด แต่ความจริงแล้วนะสิ่งที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เลือดนะและมันก็ไม่ใช่เหงื่อ นะครับถึงแม้มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับมนุษย์แต่สิ่งที่ปล่อยออกมามันไม่ได้แบบปล่อยน้ำออกมาเหมือนมนุษย์เนาะปล่อยน้ำขับน้ำขับเกลือแร่อะไรออกมาเหมือนมนุษย์ฮิปโปนะครับจะมีการปล่อยสารออกมาชื่อ hipposudaric acid กับ norhipposudaric acid นะปล่อยออกมา จากผิวเนี่ย จริงๆสารตัวนี้มันเป็นสีใสเว้ยตอนปล่อยออกมาตอนแรกอะแต่มันค่อยๆทำปฏิกิริยาไปเรื่อยๆจะกลายเป็นสีแดงนะครับกลายเป็นสีแดง แล้วถ้าทิ้งไว้นานกว่านั้นมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ไอ้จังหวะที่มันไหลออกมาอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือนเลือดมันเหมือนว่าฮิปโปเนี่ยมัน มีเหงื่อเป็นเลือดใช้เลือดในการระบายความร้อนร่างกายหรือเปล่านะหรือเนี่ยก็ไปเป็นความเชื่อของชาวอียิปต์ที่ว่าเอ้ยฮิปโปมันเอาตัวไปแทงจนเลือดไหลหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเป็นสารที่มันหลั่งออกมาเพื่อ ควบคุมนะอุณหภูมินะครับแล้วก็ควบคุมการความชุ่มชื้นของผิวของมันนะครับและนอกจากนั้นแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า ไอสารพวกนี้ที่มันเคลือบออกมาเนี่ยทามาตามตัวเนี่ย พอมันทางเกิดปฏิกิริยาอยู่ที่ผิวหนังมันเนี่ยสารพวกนี้สามารถที่จะป้องกันรังสี UV ได้นะหรือก็คือเป็นครีมกันแดดตามธรรมชาตินั่นเอง ตอนนี้นะครับอาจจะเห็นไอ้หมูเด้งมันทำตัวแบบแง้ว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 นะฮะมีการแทะขาพี่เลี้ยงนะ zookeeper นะอาจจะดูน่ารักนะครับแต่ถ้าเกิดต้องบอกว่าฮิปโปจริงแล้วมันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้น่ารักอย่างที่เราคิดนะครับเพราะว่าฮิปโปในแอฟริกานะครับในแอฟริกาถิ่นที่อยู่ของ ฮิปโปเนี่ยต้องบอกว่าฮิปโปเนี่ยตัวผู้เนี่ยจะหวงถิ่นมากนะครับพวกตัวเมียนี่ก็จะปกป้องลูกมาก นะทำให้ อัตราผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจากสัตว์เนี่ยฮิปโปสูงกว่าจระเข้ถ้าให้เลือกนะครับเจอจระเข้เจอฮิปโปนะเจออะไรดีนะครับเพราะผมคงไม่เลือกดีกว่านะครับฮิปโปเห็นมันอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอย่างนั้นนะต้องบอกว่าเขี้ยวของมันยาวได้ถึง50เซนติเมตรนะครับแล้วก็แรงกัดมากถึง 1,800 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับนอกจากนั้นแล้วฮิปโปยังวิ่งได้ด้วยนะครับเคลื่อนที่ได้เร็วทั้งในน้ำและบนบก บกก็วิ่งได้นะวิ่งได้เนี่ยหมายความว่าคำว่าวิ่งเนี่ยนิยามคือการวิ่งต่างจากการเดินคือวิ่งเนี่ยจะต้องมีจังหวะที่เท้าสองข้างเนี่ยลอยจากพื้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าวิ่งนะครับฮิปโปเห็นมันตัวหนักเป็นตันน่ะแต่มันสามารถที่จะวิ่งลอยจากพื้นได้นะวิ่งเร็วนะส่วนช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งไม่ได้นะครับแต่เรียกว่าเดินเร็วแล้วกันช้างจะไม่มีจังหวะที่ลอยตัวเนาะอ่ะแอบแทรกให้นิดๆหน่อยๆนะฮะทีนี้เราเห็นว่าพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงกันนะครับเขาเลี้ยงกันก็อาจจะคิดว่าหน้าตามันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักดีอาจจะเชื่องนะครับจริงๆแล้วฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่เชื่องนะครับพวกนั้นเขาก็ต้องระวังนะพวก zookeeper ก็ต้องทำงานอย่างระมัดระวังอยู่นะครับแต่บอกว่าฮิปโปเนี่ยนะครับมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะที่ แอฟริกานะครับก็มีคุณมาเรียสแอลเนี่ยนะครับเขาได้ช่วยเหลือเจ้าฮิปโปตัวหนึ่งนะชื่อฮัมฟรีย์นะครับจากเหตุการณ์น้ำท่วมก็ช่วยเหลือมาแล้วก็เลี้ยงฮิปโปฮิปโปตัวนี้อายุประมาณ5ปีนะอายุประมาณ5ปีก็เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันไปนะช่วงต้นปีเขาก็มีการถ่ายรูปแชะขี่ฮิปโปนะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะมันสัตว์เนี่ยมันก็เราสามารถให้ความรักกับสัตว์เนี่ยได้ ไม่ใช่แค่หมาแมวเท่านั้นนะสัตว์ป่าเนี่ยก็ต้องการความรักเราสามารถที่จะเลี้ยงพวกมันได้นะครับแต่ก็มีหลายคนเตือนว่าฮิปโปเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่านะ อย่าไว้ใจนะครับจนสุดท้ายแล้วนะฮิปโปหนัก 0.2 ตัน 1.2 ตันนะครับตัวนี้ก็ได้ขย่ำคุณมาเรียสไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปพบศพอยู่ ใต้แม่น้ำเนาะในพื้นที่ของเขาที่เขาเลี้ยงฮิปโปไว้เนี่ยนะครับไปพบศพนะครับซึ่งภรรยาเขาก็บอกว่าไอ้ก่อนนั้นเนี้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ตอนนั้นไม่ตายตอนนั้นก็คือฮิปโปมันไล่นะครับแล้วเขาก็หนี ฮิปโปปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้จนต้องเอาคนมาช่วยนะครับคือฮิปโปเนี่ยมันบอกมันเป็นสัตว์หวงถิ่นไงนะเขาไปพายเรือแคนูในแม่น้ำที่เขาเลี้ยงฮิปโปไว้อะ ทีนี้มันก็ไล่คงไล่แล้วก็เคยปีนหนีขึ้นบนต้นไม้นะครับแต่ก็ไม่เข็ดนะสุดท้ายก็ด้วยความไว้ใจเนาะด้วยความไว้ใจเหมือนชาวนากับงูเห่านะครับก็ไว้ใจเลี้ยงดูมาเหมือนลูกนะครับแต่ก็โดนเจ้าฮิปโปเนี่ยนะด้วยความที่มันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าเนี่ยมันก็หวงถิ่นแล้วก็กัดเข้าให้นะครับก็เสียชีวิตนะต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะคุณผู้ชมอาจจะเถียงว่าน้ำมันฮิปโปตัวใหญ่ไงมันก็เลยฆ่าคนได้ไอหมูเด้งเป็นฮิปโปแคระไงมันคงทำอะไรไม่ได้หรอกเนาะน้อยไปสิคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จอห์นบอลซูนะครับที่สหรัฐอเมริกานะเมื่อทางสวนสัตว์นะครับเขาก็สนใจในเรื่องของ welfare ของสัตว์แหละในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์นะครับบอกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วในสัตว์เนี่ยในธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตัวเดียวๆมันไม่อยู่ตัวเดียวไม่มีสัตว์ไหนอยู่คนเดียวหรอกมันจะต้องมีแบบระบบนิเวศมันมีสัตว์ที่อยู่ด้วยกันได้เนาะอย่างเช่นม้าลายีราฟเนี่ยสามารถปล่อยอยู่ด้วยกันได้นะเขาก็ศึกษาแล้วว่าเขาจะเอาไอ้เจ้าตัวเนี่ยชิตาตุงกาที่ชื่อชอปเปอร์ชิตาตุงกาเป็นสัตว์คล้ายๆแอนทิโลปคล้ายๆกวางนะครับเขาก็ศึกษาแล้วมันน่าอยู่ด้วยกันได้มีการปรับพื้นฐานกันมาแล้วว่าจะเอาชิตาตุงกาเนี่ยไปอยู่กับฮิปโปแคระที่ชื่อจาฮารีตัวนี้นะก็มีการ ปรับความเข้าใจกันแล้วระยะหนึ่งจนกระทั่งเขาก็โอเคมันน่าจะอยู่ด้วยกันได้ปล่อยเขาไปอยู่ด้วยกันชิปหายฮิปโปแคระมันล่อชิตาตุงกาตายนะคุณผู้ชมเขาก็เลยเอาอะไรกันวะเนี่ยคิดว่าฮิปโปแคระมันน่าจะไม่มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้นแต่กลายว่าฮิปโปแคระเนี่ยไอจาฮารีเนี่ยฆ่า ชิตาตุงกานะฆ่าแอนทิโลปตายนะครับออกข่าวกันใหญ่โตเลยนะฮะก็บอกว่าอย่าไว้ใจนะฮะคุณผู้ชมเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็อย่าไว้ใจเห็นพี่เลี้ยงเขาเลี้ยงดูอย่างนี้นะบางทีอาจจะดูว่าเขาเอ้ยประมาทหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่หรอกพวกเนี้ยเขาทำงานนะเขาไม่ประมาทนะครับถือต่อให้จะดูเล่นดูเป็นมิตรหรือเลี้ยงขึ้นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแต่ก็ ไม่ประมาทนะพวกนี้เขาทำงานกันเหมือนพวกหมองูอะไรเงี้ย ที่เขาทำจับงูเหมือนกับเป็นเรื่องเล่นๆนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครประมาทหรอกนะครับเขาต้องระมัดระวังตัวเสมอแล้ว ถึงแม้เราจะบอกว่าไอ้ฮิปโปเนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์ที่เกรี้ยวกราดนะเกรี้ยวกราดดุดาดดุเดือดนะไล่กัดคนอะไรหรือมีเหตุการณ์ฆ่าคน500คนต่อปีในแอฟริกาอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็เสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกมนุษย์รบกวนเนาะเพราะว่ามีการใช้พื้นที่ที่ใกล้เคียงกันและนอกจากนั้นอีกปัญหาหนึ่งมันเกิดขึ้นในวันที่ทั่วโลกนะครับรณรงค์ทำสัญญาร่วมกันว่าเราจะไม่ใช้งาช้างจะไม่ขายงาช้างเราจะไม่ซื้อขายจะไม่มีการส่งออกนำเข้างาช้างแบนงาช้างนะครับทีนี้เกิดอะไรขึ้นไอ้พวกลักลอบอ้าวตัดอะไรวะช่องทางทำกินกูเหรอ ล่าอะไรกันดีวะ ช่องว่างช่องโหว่มันยังมีนี่มีสัตว์ตัวหนึ่งที่เขี้ยวมันยาว50เซนนี่หว่าก็ล่อมันซะเลยสินะก็คือเอาเขี้ยวฮิปโปหรืองาฮิปโปเนี่ยมาขายก็ล่าฮิปโปเพื่อเอางาฮิปโปนะครับมาขายนะแล้วก็มันติดอยู่ในบัญชี CITES แต่ว่าอยู่ใน CITES Appendix 2 นะครับ Appendix ที่ 2 ทำให้นะชิ้นส่วนฟัน งาของไอฮิปโปเนี่ยสามารถที่จะขอใบอนุญาตในการนำเข้าส่งออกได้เนาะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามันมีการนำเข้าส่งออกชิ้นส่วนของฮิปโปเนี่ยประมาณ770 ตันต่อปีนะครับ770 ตันต่อปีนะฮะก็น่าเป็นห่วงนะครับสถานการณ์น่าเป็นห่วงมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับประชากรในธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะลดลงนะแต่ ถึงแม้ว่าในที่เลี้ยงเนี่ยเราจะเพาะพันธุ์มันได้ก็ตาม นะแต่ถ้าเกิดประชากรในธรรมชาติหรือในถิ่นที่อยู่มันไม่มีแล้วอ่ะก็ยังน่าห่วงอยู่ดีนะครับเพราะว่าเพาะได้เท่าไหร่แต่ถ้าไม่สามารถที่จะปล่อยกลับไปได้หรือไม่มีแหล่งที่อยู่ให้มันปล่อยกลับไปได้ก็เท่านั้นนะครับไม่มีประโยชน์นะฮะ สุดท้ายนี้นะใครที่ชื่นชอบน้องหมูเด้งเนาะก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของเขากันได้ใน เพจนะ Facebook ขาหมู and the Gang นะครับไปติดตามกันได้แล้วก็ไปเยี่ยมชมน้องหมูเด้งกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็ลองติดต่อกันไปว่าเขาออกมาโชว์ตัววันไหนนะครับก็เผื่อจะได้เห็นไอ้นี่พฤติกรรมล่าสุดเห็นเขาบอกว่าไอ้หมูเด้งมันกินขี้แม่มันนะฮะ บอกว่ามันกินขี้ทำไมแถมให้สักหน่อยแล้วกันไหนเล่ามาถึงตรงนี้แล้ว ก็ไอ้พวกสัตว์กลุ่มเนี้ยไอ้พวกสัตว์กลุ่มที่มันกินพืชนะครับพวกสัตว์กลุ่มที่กินพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะย่อยได้ย่อยหญ้าย่อยอะไรไม่ได้นะครับมันต้องใช้ไมโครบหรือจุลินทรีย์ในการช่วยย่อยพวกเซลลูโลสในหญ้าให้มันกลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเพื่อที่จะดูดซึมได้นะครับมันก็เลยที่จะต้องกินขี้ของตัวใหญ่เพื่อเอาไอ้เนี่ยเชื้อโรคอ่ะไม่ใช่เชื้อโรคสิเอาเชื้อจุลินทรีย์เหมือนเรากินโยเกิร์ตอ่ะเอาเชื้อจุลินทรีย์ในขี้แม่มันเอาไปเลี้ยงไว้ในท้องตัวเองมันก็จะทำให้พวกเนี้ยสามารถหย่านมได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปกินหญ้ากินพืชกินผักได้นะครับแถมซะเพลินไปหน่อย แล้ววันนี้นะคุณผู้ชมก็น่าจะกินเวลากันมาพอสมควรแล้วครับก็เจ็บคอแล้วด้วยเนาะเสียงอ่อนๆอ่อนแอดปวดๆแปลกๆนะครับแต่ก็ต้องมาพูดต้องมาเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะ ก็คิดเสียว่าสงสารนะครับกดไลค์กันซะให้หน่อยแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าชื่นชอบไม่ชื่นชอบอย่างไรหรืออยากให้เราไปเยี่ยมน้องหมูเด้งนะก็บอกมาได้นะเดี๋ยวเราจะได้ติดต่อ สวนสัตว์ไปดูน้องหมูเด้งกันนะครับสำหรับวันนี้เล่าหมดซะแล้วไปพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ